แม่เอ๋ยงามจริงงามเหนือสิ่ง เปรียบเปรย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยือนร่างยนพักแม่แลข้าง ชายเห็นต่างตะลึง ถูกต้องไหมจ๊ะ งามไหมจ๊ะอ้อยดำของแม่น้อยโอ้ไม่อยากจะคุยเลย ฮะ ขึ้นลำมาให้เห็นแล้วชัดเจนไหมจ๊ะ แต่ลำยังเล็ก <laughs> ลำเล็กแค่นี้เอง อีกหน่อยเราก็จะได้กินอ้อยดำของแม่น้อยช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกๆคน ยัง <laughs> อยู่ในตะกร้าอยู่เลย ยังไม่ได้เอาลงไปไหนเลยเดี๋ยวก่อนงานเยอะโอ้เยอะแยะแต่แบบเป็นลมหญ้าเยอะยังไม่ได้ถอนเลยไม่ดีเฮ้อ ใครสนใจอ้อยดำติดต่อซื้อขายที่ช่องน้อยทำสวนกันนะจ๊ะทุกๆคน ตอนนี้ น้องน้อยเราเขา ปลูกประมาณ20 เอเคอร์เลยตอนนี้ออเดอร์เยอะ <laughs> นะจ๊ะตามไปนะจ๊ะทุกคน ไปละทำงานต่อ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ